ขิงเพียว หยุดผมร่วง สร้างผมใหม่ ขจัดรังแค อาการคัน เชื้อราบนศีรษะ ดีท็อกซ์สารเคมี ทำให้ผมกลับมานุ่มนวลเงางาม ตอบทุกปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะ ส่วนประกอบจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หญิงเก่งคนกล้า คุณล่า พร้อมอาสาเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชน คุณวาสนาทองสุข ว่าที่ผู้สมัครพรรคไทยสร้างไทยเขตห้า แม่แตง แม่ริมเสมิง กัลยา ลงพื้นที่ตำบลกื๊ดช้าง จำนวนสี่หมู่บ้าน เพื่อสำรวจน้ำประปาของหมู่บ้าน เพื่อเตรียมเปลี่ยนสารกรองแร่ ให้น้ำสะอาดใส สู้เพื่อคนตัวเล็ก มนูพุทธิมูล รายงาน